โอ๊ยรู้แล้วจะกดกิ่งทำไมตั้งหลายรอบเนี่ยมาส่งข้าวใช่ไหม
ครับ
ช้าจริงๆเลยฉันรอตั้งนานแล้วมาถึงก็กดกิ่งรัวๆๆ
ขอโทษทีนะครับพอดีทางร้านอาหารทำกับข้าวนานไปหน่อยครับ
อ๋อพี่ชอบหิวน้ำอ่ะ
เอาข้าวมาสิ ช้าจริงๆเลย
นี่ครับ
โหหิวน้ำอ่ะพี่ชอบ
อดทนหน่อยนะจริงๆไปเราไปหาน้ำกินกัน อาหารได้แล้วครับลูกค้า
ขอบคุณค่ะจ่ายในแอปแล้วนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พี่ชอบอยากกินขนมอ่ะ
ไม่ได้นะจริงๆอันนั้นมันไม่ใช่ขนมเรามันเป็นขนมของลูกค้า
โอ้ยแต่หนูอยากกินอ่ะ
จริงๆพี่บอกว่าไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะ
กินได้นะคะอันนี้เพิ่งแกะเลยยังไม่ได้ทานเลยค่ะ
เออ ไม่เอาดีกว่าครับผมเกรงใจอิงติงพี่บอ้กว่าไม่ไง
โอ พี่ชอบอยากกินนะ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะนี่ซื้อมาตั้ง2 ถุงนะคะไม่เป็นไรจริงๆค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เย้ได้กินแล้วเย
อิงติง้กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยแล้ววันหลังอ่ะห้ามมาแต่ใจแบบนี้นะ
แบ่งพี่นะ
ใช้ไม่ได้เลยเราเนี่ย อิงติง
ฮะ
พี่ว่าเรานั่งหลบฝนกันตรงนี้ก่อนดีกว่า
โอเค
เราจะได้นั่งกินข้าวกันด้วยเลย ไป
พี่ชอบติงไม่อยากอยู่กับพี่ชอบอะต้องมานั่งมอไซค์ตากแดดตากฝนนะติงอยากอยู่บ้านเล่นกับเพื่อน
อิงติงที่บ้านเราไม่มีใครอยู่ด้วยนะอิงติงอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก เอาอย่างนี้ไหมเย็นเนี้ยพี่จะพาอิงติงไปห้างสรรพสินค้า
โอเค เย
แต่ก่อ้นอื่นอิงติงต้องกินข้าวให้หมดนะ
โอเค
เจ๊ครับผมมาออเดอร์ครับ
แป๊บนึง
พี่ชอบอยากกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อ่ะ
อิงติงรอก่อนนะพี่จะต้องเอาออเดอร์ไปส่งลูกค้าก่อนนะ
ทำไมอ่ะอยากกินไม่ไหวแล้วว่าหิวอ่ะ
อิงติงไม่ได้จริงๆลูกค้ารอพี่อยู่
นะพี่ชอบ
อิงติง
โอ้ยงั้นเอาแบบนี้เธอก็รับออเดอร์แล้วก็ไปส่งออเดอร์ก่อนส่วนน้องเธอเนี่ยให้นั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเจ๊ส่งเสร็จแล้วค่อยกลับมารับน้อง
ได้จริงเหรอครับ
ได้สิบอกว่าได้ก็ได้
เย้ งั้นหนูไปนั่งรอเลยนะ
ไปนั่งรอเลยไป ขอบคุณนะครับเจ๊ เอาอันนี้ครับ
ทั้งหมด 185 บาทค่ะ
นี่ครับ
เค้กค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
พี่ชอบ อะไรอ่ะ
เค้กไงพี่ซื้อมาให้จริงๆไง
เย้ เป่าเลยได้ไหม
เป่าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวพี่จะไปส่งอาหารเจ้านี้ก่อน จริงๆรอแป๊บนึงนะ
โอเค แต่อยากเป่าแล้วว่ะ
รอแป๊บเดียวได้เป่าแน่ๆเดี๋ยวพี่ส่งอาหารเสร็จเรามานั่งเป่ากันเลยโอเคไหม
โอเค
มาขึ้นรถมาเลย ไป
อาหารใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
อิงติง
แม่
เอ้ยอิงติงจริงๆด้วย ทำไมล่ะลูกมาหาแม่ก่อน ช็อป ไปเป็นแกรปเหรอลูก อิงติง
ยู นั่นใครอะ
ลูกฉันเองจ้ะพี่หนึ่ง
ลูก
อิงติงมาหาแม่ก่อน ติงช็อปบอกน้องมาหาแม่สิลูก
นี่ครับอาหาร
อิงติงไปอยู่กับแม่ไหม
อย่าดีกว่าครับแม่ น้องอยู่กับผมมาดีแล้วผมเลี้ยงดูน้องได้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ดูเหมือนแฟนใหม่แม่จะไม่ค่อยชอบน้องนะ ไปเถอะจริง
ช็อปแน่ใจนะลูก
ๆแม่ก็ทิ้งผมไปหลายปีแล้วนี่ Happy birthday to อิงติง
เย
เฮ้้
พี่ชอมหนูขอบคุณพี่ชอมนะที่ดูแลหนูมาตลอด
ไม่เป็นไรหรอกอิงติงก็เราเป็นพี่น้องกันนี่เรามีกันอยู่แค่สองคนก็ต้องดูแลกันถูกไหม อ่ะกินเลย อร่อยไหม
ช็อปทำไมเดี๋ยวนี้แกไม่ไปขับแกร็บแล้วล่ะ
ผมคิดว่ามันอันตรายครับเอาน้องกระเตงขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยไหนจะทั้งแดดทั้งฝน ผมว่าผมมาทำงานร้านเจ๊อะดีกว่าเยอะเลยครับ ยังไงผมก็ต้องขอบคุณเจ๊จริงๆนะครับที่ให้น้องผมมาทำงานกับผมด้วยไม่งั้นผมแย่แน่ๆเลย
คิดได้แบบนี้เนี่ยก็ดีแล้ว ฉันว่าดีซะอีกนะ ได้แกมาช่วยเสิร์ฟในร้าน แถมยัง ได้น้องสาวตัวเล็กๆของแกเข้ามาอยู่ในร้านเพิ่มสีสันของฉันด้วย